บูมฝากลงคลิปด้วยกูไม่ว่างลงอ่ะ
ชิดแต่กูไม่มีคลิป
โดนญาติยึดห้องก็พักผ้าแล้วก็ลงไง
ลิ้นกูหมุนได้มึงลืมไปแล้วเหรอน่าจะได้ลงตีหนึ่ง
เจ๋งว่ะ งั้นก็ลงคลิปเกม
ชี้หนักกว่าเดิม
กามองไงอ่ะไม่ลงหนึ่งวันอ่ะกูแตะคอมไม่ได้ด้วย
ยกออกมาดิ
พองระบาดกูอีก
งั้นแป๊บเดี๋ยวกูหาทาง
เค
มึงไม่ต้องทำอะไรนะนอนเล่นไป
โอเค
กูถามจริงเหรอทำไมต้องเกมนี้วะเนี่ยอะไรคนเคยบอกใช่ไหมเมื่อคลิปที่แล้วเมื่อคลิปเพื่อสมัยพระเจ้าเหาเนี่ยมีคนบอกว่าผมเนี่ยนะอ่อนให้อ่อนให้ไม่ตั้งใจเล่นเนี่ยเดี๋ยวครั้งนี้ตั้งใจเล่นละครั้งนี้แหละกูไม่มีโทรไม่มีโยนเลยทั้งนั้นอ่ะกูทำคลิปวันนี้กูลงวันนี้เวน นี่เป็นไงพิวปะ เนี่ยถ้าคนมันตั้งใจเล่นน่ะคลิปนู้นยอมโดนชนเอาคอนเทนต์ แต่อันนี้ไม่ใช่แล้ว เฮ้ยเมื่อกี้มันไม่ได้ตั้งใจจริงๆเว้ยเมื่อกี้พลาดจริงๆไม่ได้ตั้งใจจะโดนเลยนะเว้ยอันนี้พูดจริงๆ พูดจริงๆ อุ้ยได้ไงวะคือกูว่าไหลๆไปตั้งแต่ต้นน่ะ แล้วทำไมตอนท้ายมันตอนตอนท้ายมันไหลลงได้ไงวะ นี่นี่นี่ ได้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 รอบนี้ได้ ได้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 จริงได้จริงได้จริงอันเนี้ยได้จริง วุ๊บนี่ไงล่ะ คัมพรี อันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรหรอกจริง คลิปที่แล้วก็คือ โดนชนตั้งแต่ต้นใช่ไหมอันนี้ไม่อันนี้เขาเรียกว่ามีการพัฒนาแล้ว นี่ แต่ไม่มีโอ๊ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันสูงขึ้นเหรอ ไม่มันไม่ได้สูงขึ้นเลยทุกอย่างทุกอย่างปกติดีเนี่ยลิ้นกูหมุนได้เห็นปะ ผ่านแล้ว What the อีกแล้ว ไอ้เชี่ยมันมีสองแง่งเลยเมื่อกี้ จะหมดละสุดท้าย นี่ไงล่ะ ก็พลาดแค่รอบเดียวอะครับ เนี่ยแหละของจริงละกูว่าเนี่ยแหละของจริงละ โอ้ย ด่านหนึ่งด่านสองก็ง่ายเกินด่านสามมึงทำมาเป็นอย่างนี้เลยเนี่ยนะ มึงจะไม่ให้กูปรับตัวหน่อยเหรอกระโดดแม่ง นี่ไงนะ อุ๊ยตรงเลยตรงยาวๆ เฮ้เมื่อกี้อะไรกันอะ ไอ้สองแง่งเมื่อกี้โดนได้ยังไงอะ เฮ้เอาจริงดิโอ้โหเริ่มไม่มีกำลังใจเล่นแล้วโอ้โห โอ้โห เอ้ย เราไปหาเกมอื่นเล่นกันดีกว่าครับ คือมึงไม่รู้จักเกมอื่นแล้วเหรอ เราต้องกดกัน โอ้ ลิ้นยังพันอยู่เลย ถ้าเรากดตามจังหวะเราก็ไม่ตายแล้วครับ โอ๊ย เฮ้ย เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยควรลงหนามได้แล้วแม่งไม่ไม่แม่งไม่ระเบิดได้ไงวะ มันผิดอะไรเนี่ยกูก็ มันควรจะขึ้นไปไม่ใช่เหรอมันมันล่วงลงมาได้ยังไงวะเมื่อกี้เนี่ยมันก็เห็นใช่ไหม อุ้ยอุ้ยอุ้ยไกลขึ้นไกลขึ้น เข้าท่อนคุ้มกูเลย เข้าท่อนคุ้มก็เอากูเลย กูต้องเล่นต่อไหมเนี่ย เรามาเรียนศิลปะการไล่สีของโลกใบนี้ให้ถูกต้องกันดีกว่าครับ ไม่เอาเดี๋ยว
สวัสดีครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมาเอ่อเล่น Minecraft ให้ดูกันนะครับ วันนี้วันนี้วันนี้เราจะมาเราจะมาสร้างบ้านแล้วก็เอาชีวิตรอดได้ถึงวันพรุ่งนี้นะครับ ก่อนอื่นเราต้องเราต้องตัดไม้ก่อนนะครับ เราต้องตัดไม้จะได้เอาเอาไปเอาเอาไปสร้างเป็นบ้านนะครับ กรุณารอสักครู่นะครับ One hour later โอเคหลังจากที่เอโอเคหลังจากที่เราได้ไม้มาแล้วนะครับ เราต้องเราต้องหาทำเลดีๆนะครับ ซึ่งไม่ใช่ตรงนี้แน่ๆนะครับ เอ่อข้างหลังเขานี่น่าจะมีที่โล่งๆนะครับ ว้าว เราต้องเอ่อข้ามต้นไม้ไปเอ่อเดินพื้นก็ได้ครับ โอ้ย โอ้ย เกมนี้เอ่อเอ่อเกมนี้มีปลาหมึกด้วยนะครับ มีมีปลาหมึก นี่ครับ นี่เป็นปลาหมึกนะครับ นี่คือปลาหมึกครับ น่าตื่นตาตื่นใจมากเลยใช่ไหมครับ ผมผมก็คิดว่างั้นเหมือนกันครับ เรารีบไปทำเลสร้างบ้านของเราดีกว่าครับ เราเราต้องขึ้นทางนี้นะครับ เวอร์ชันนี้มีมีมีอัปปาก้าด้วยนะครับ มีอัปปาก้าแล้วก็มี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 อะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย <laughs> ว่าเราเจอหมู่บ้านวิลเลเจอร์นะครับ เราเราอาจจะต้องไม่เออเราเราไม่ต้องสร้างบ้านแล้วก็ได้นะครับ แต่ว่าเราเราอยากจะสร้างบ้านนะครับ เพราะว่ามันเท่ทำไมทำไมเสียงไม่เหมือนเดิมเลยเออเออมันมันเริ่มเป็นคนอื่นแล้วนั่นเนี่ย
โอเคนะครับแล้ววันนี้เราก็จะมาสร้างบ้านแบบโง่ๆกันนะครับ ก็คือเราจะก่อนอื่นเราต้องทำโต๊ะคราฟให้ได้ก่อนนะครับแล้วเราก็เออจริงๆก็ไม่ต้องทำก่อนก็ได้ เราได้ไม้นี่มาแล้วเราเออแล้วก็วางไปที่พื้นได้เลยนะครับนี่แล้วก็วางไปเลยแล้วแล้วเราก็ทำเป็นสี่เหลี่ยมนะครับแบบนี้แล้วก็มาประกบรวมกัน หมดแล้วไม่มีไม้แล้วเราก็ไปหาไม้เพิ่มเราไปหาไม้เพิ่มนะครับเหมือนต้นไม้ตรงนั้นมันดูดูเอาตรงนั้นก็มีนี่หว่าเหมือนต้นไม้ต้นนี้ต้นเดียวได้ไงวะเนี่ยเราทำการไปตัดต้นไม้ต้นนั้นจะได้เป็นสีเดียวกันนะครับโอเคเราก็เราต้องตัดพุ่มไม้ข้างบนด้วยไม่รู้ไม่รู้จะตัดไปทำไมแต่เห็นคนอื่นก็ตัดกันผมก็เลยทำตามนะครับเราตัดไม้ไปต้นหนึ่งแล้วแล้วก็ <coughs> แล้วก็ต้องตัดอีกเพิ่มอีกต้นหนึ่งนะครับใช้หมัดต่อยเอานะครับเออใช้จริงๆเมื่อกี้น่าจะคาบขวานมาเนี่ยแต่ทำไมไม่คาบวะลืมเออเสียงไปหมดแล้วโอเคเราได้ไม้มาสิบสามอันแล้วเราก็จะทำการกลับบ้านนะครับเราจะทำการสร้างบ้านให้ให้กลายเป็นบ้านจริงๆนะครับ ว้าวได้ไม้ตั้งห้าสิบหกอันแน่ เยอะมากๆเลยนะโอ้ยกูจะตายเพราะกูร่วงนี่แหละ โอ้ว้าวนี่มันที่ไหนกันนะ มันเป็นที่ที่น่าลงไปมากเลยนะครับ ผมจะทำการลงไป <coughs> ก็ ต้อง ไม้ที่จะใช้สร้างบ้านนะครับแล้วก็เอามาใช้ทำอย่างนี้เลย นี่ เออแล้วเราก็จะสามารถเดินลงมาได้อย่าง ไม่เป็นอะไรนะครับ โอ้เสียงอะไรกันนะมันเป็นเสียงที่น่ากลัวจริงๆเลยนะครับ มันว่ามีไอรอนด้วยผมขุดเข้าไปแล้วก็ต้องเจอกับอะไรบางอย่างเยอะแยะมากมายแน่ๆเลยครับโอ้ว้าว มันอยู่ข้างใต้นี่เองนะครับผม ผมยังมองไม่เห็นเลยเฮ้ยเสียง ผมจะลงไปดูว่าข้างล่างมีอะไรนะครับ ไม่มีทอสเลยก็คือ ผมจะต้องเดินไปในความมืดนะครับ โอ้ชิตโอ้โอ้มาจากไหนกันน่ะ เป็นงี้ไม่ได้ไงวะเนี่ย ได้ไม้มาแล้วนะครับ เราสามารถสู้กับมันได้แล้ว อุ้ย ผมคิดว่ามันไม่เห็นแล้วมันก็ โอ้ยโอ้ยมาได้ไงเนี่ย ว้าวทำได้แล้วนะครับโอเคเรา จะเดินเข้าไปลึกกว่าเดิมนะครับ มืดชิบหายเลยไม่มีโทษด้วยไอ้เหี้ยชิบหายโดนเลยบ้างวะเนี่ย โดดไม่ขึ้น อ๋อมองอะไรไม่เห็นเลยผมว่าเราไม่ไหวเดินกลับกันดีกว่านะครับ เรียบร้อยก็จะขึ้นมาเจอบ้านเราพอดีเลยโอ้เป็นไปได้ไงวะเนี่ยเมื่อกี้ยังไม่เห็นบ้านเลยแต่ขึ้นจากหลุมมาเราก็จะเจอบ้านของเรา อ่าเป็นอะไรที่ impossible จริงๆโอเครถ รถตอนนี้ไม้ก็หมดอีกแล้วนะครับ
เฮ้ยเหี้ยเหนื่อยใช่ไหม
เราก็จะไปตัดไม้เพิ่มกันนะครับ เริ่มไม่อยากทำเสียงอย่างนี้แล้ว ไม่ไหวแล้วโอ้ว้าวมึงเคยเห็นโกเลมที่สปาวออกมาเองนะเนี่ยผมไม่เคยเห็นมันมาก่อนเลยนอกจากที่ผมจะเอาไอรอนมาวางแล้วก็ทำมันขึ้นมาเองนะครับ
เฮ้ย เสียงถ้วยซังมันทำยากเออลำบากกู
ได้ไม้มาแปดอันผมคิดว่าน่าจะพอแล้วนะครับเอ้ได้มาสามสิบสองอันผมก็จะทำการ วางมันเหมือนที่เราทำไปเมื่อกี้นี้แล้วแม่งกูวางผิดอีกแล้วไม่ได้ไม้ครับมาประมาณ ห้าสิบปีได้นะครับมันก็จะงงอย่างเงี้ยแหละ คือทำการขุดให้ติดประตูได้นะครับ ผมว่าเราควรทำเครื่องมือที่เอาไว้ลงเหมืองกันก่อนผมจะได้เอาหินมาทำมาทำเตาเผาได้นะครับ
เหนื่อยไป
โอ้รู้สึกเหมือนจะเป็นการเล่นยาวแล้วผมจะต้องไปเวลแรกนรกแล้วทำไมผมถึงมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงครับเนี่ย ต้องมาอยู่ในไม้ครับเราได้ยังไงแล้วตะกี้ผมจะทำอะไรผมก็ลืมไปแล้วโอ้ยเชิดมันมี skeleton อยู่ตรงนั้นด้วยผมมีดาบผมก็ต้องสู้กับมันอ้า อ้าโอ้จะไปตัวเลอะอย่างนั้นล่ะ นี่มันเป็นรอยอะไรอะ แต่เมื่อกี้ผมไม่ได้ทำอะไรสักอย่างเลยมัน มันผมวิ่งมามันก็เอาหมดเลย ผมไม่สนอะไรอีกต่อไปแล้วผมอุ้ย ผมจะ โอ้ มันเป็นศัตรูมันเป็น พูดไม่รู้เรื่องแล้ว เอออย่า อย่าโอ้ยอย่า อย่าโอ้ได้เนื้อมาอีกแล้ว อืม เนื้อไก่มีไม่ตีเหรอมีมันมันมีวัวอยู่ในนี้นี่เองขอหินหน่อยนะ มึง auto jump อยู่นั่นแหละปิด auto jump ดิ โอ้แต่เป็นมาอีกแล้ว ตีมันไป ตีมัน มันเข้าถึงตัวเราไม่ได้เราก็ไม่เป็นไรนะเออ เรียบร้อย โอ้มาอีกแล้วมาจากไหนวะเนี่ยโอ้ย เฮ้ย เฮ้ยไม่ต้องเอาหรอก เนื่องจากว่าเราไม่สามารถทำอะไรตอนมืดได้เลยเราจะต้องทำเซต ศูนย์ อะไรวะเนี่ย ตามเซตศูนย์มันไม่ได้เลยมันมันไม่ได้วะอะไรกันนะไม่ไหวแล้ว วัว ก่อนเนื้อหน่อย เออเนื้อหน่อย เออ ได้เนื้อมาแล้วกูจะเผายังไงวะกูไม่มีเตาเผาแล้วไง เอาบ้านกูหายไปไหนแล้วเอาบ้านหาย อุ้ยมันมันโอ้โห ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้ไปอยู่นู่นเองโอ้โห เล่นมาสิบห้านาทีแล้วว่าแต่ฟ้าที่กูทำอะไรอยู่วันนี้อุ้ยเหี้ย
อุ้ยเหี้ยไม่เยอะจังวะ เนี่ยจริงยิงให้โดนดิเวน เบิดไปดิเวนระเบิดอะไรอ่ะเฮ้ย กากยิงไม่โดนดิ